ตันแนทชวนน้องตานทุจริตตอนทุจริตในการทำสอบปรับตกทุกวิชาสวัสดีครับถ้าพี่แนทจะถามน้องๆว่าเคยแอบทุจริตตอนสอบกันบ้างไหมคำตอบที่ได้คงมีทั้งที่ทำเป็นประจำทั้งที่เคยทำบ้างและไม่เคยทำเลยการทุจริตสอบก็มีทั้งจดโพยลงบนตัวจดโพยลงในกระดาษหรือไม้ประทัด ยังลบบางทีก็ส่งสัญญาณให้กันหนักที่สุดก็ส่งข้อสอบให้เพื่อนตอบเลยก็มีอันนี้ต้องบอกว่าไม่ดีเลยนะครับการลอกข้อสอบการทุจริตในห้องสอบการโกงสอบไม่ว่าจะวิธีการใดถ้าโดนครูจับได้นอกจากจะถูกปรับปกทกุชาแล้วมันยังแสดงถึงความไม่ซื่อสัตย์สุจริตซึ่งจะส่งผลเสียต่อตัวเราในอนาคตได้นะครับเพื่อทุจริตแล้วหันมาตั้งใจเรียนถ้าไม่เข้าใจก็ถามเพื่อนถามครูพี่นักรับรองว่าน้องๆต้องสอบผ่านอย่างแน่นอนครับสังคม จะดีได้ต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา We are strong ไม่ทำไม่ทนไม่เฉยรวมไทยต้านโกสนับสนุนโดยกองทุนปะปะช